ยินดีต้อนรับสู่ Digital Focus Academy รายการที่นำเสนอความรู้และอัปเดตเทคโนโลยีล่าสุดในวงการ IoT และระบบอัจฉริยะที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย และความปลอดภัยให้กับชีวิตคุณ
คราวนี้มาดูนะครับ เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ Safe City มีอะไรบ้าง ก็คือกล้องอัจฉริยะนะครับ ตรวจจับใบหน้า ตรวจจับป้ายทะเบียนรถทุกท่านคง รู้จักดี แล้วก็มีพวกเกี่ยวกับ Command Center มี AI Big Data นะครับ มี IoT IoT ไว้ใช้อะไร ก็ใช้ตรวจจับพวกอุณหภูมิความชื้นนะครับ อะไรต่างๆนะครับ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ 5G นะครับ เพราะว่าตอนนี้ Network บางทีเวลาเราเดิน Network เนี่ยบางทีเดินด้วยค่าใช้จ่ายสูง เราก็ต้องใช้ 5G นะครับ คราวนี้มาดู ความท้าทายในการที่เราจะออกแบบโครงการ ของ Safe City นะฮะหนึ่งคือเรื่องความปลอดภัยเพิ่มคือเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มขึ้นนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจ โดยเฉพาะตอนนี้การท่องเที่ยว เรามีปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวนะฮะพวก Safe City ก็สำคัญ การแผนจัดการเมืองที่ดีขึ้น ความท้าทายนะครับ ระบบเก่า ระบบเก่าคือหมายถึงว่ามีทั้งกล้องเก่า network เก่านะฮะ speed ไม่ได้นะฮะแล้วก็พวกความเป็นส่วนตัว แล้วก็งบประมาณ Safety City นี่ค่อนข้างสูง และการมีส่วนร่วมบางทีประชาชนเขาไม่ให้ความร่วมมือนี่ก็สิ่งสำคัญ